หาแม่บ่เจอ น้องผู้น้อยนี่เด้อ <laughs> วันเพ็ญ จุมชัย ทักทายจ้า พ่อสนั่น ดอกบัว สวัสดีค่ะ ลาวว่า แล้วก็ทักทายเนาะ เพิ่นก็ทัก คุณแม่ยืนด้วยลำแข้ง แล้วไปส่ง แล้วสิไปส่งมันเฮือนพุ้นน่ะ สิไปขอปลาซิวมาหมกนำ <laughs> ก็น่าบ่มีหยังเว้า ก็อัน หาแนวเว้าของเฮานี่ล่ะว่าซั่น คือในใจเจ้าของก็เฮ็ดได้บัดนี้ บ่มีหยังแล้ว คิดฮอดเด้อครับ คุณแม่เขียนเอ๋ย ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะ ลูกจอย คิดฮอด จั่งซี้แหล้ว เฮาบ่มีผู้แนะนำมัน อันนี้อยู่ดิ เพราะฉะนั้นจะว่า ตอบสนุก ผม ลาวบอกกันนะ ยายสิไปนำเด้อ นัดพบเด้อ เพราะฉะนั้น ไปบ่เป็นอีหลีเด้ ยอมรับว่าไปบ่เป็น คันไปพ้อก็ สวัสดีครับแม่เขียน คนสวยในใจลูกชายทุกคน <laughs> คุณแม่วรดาเอ๋ย คุณน้อย ธรรมวิมาย สวัสดีจ้า กำลังรับชมนะจ๊ะ แล้ว สวัสดีจ้า <laughs> ยายไปกินหมกปลาซิวเด้อมื้อแลง <laughs> มีบ่ล่ะ <laughs> อย่าว่ากินเบิดเด้อ <laughs> คุณพ่อวิมลยังมาก่อนเว้ยเนาะ คุณพ่อวิมล โอ้ย ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อวิมล แม่นมาเบิ่งซื่อๆ ก็ดีใจเด้คุณพ่อ แล้ว สวัสดีจ้า คุณพ่อวิมล โอ้ คุณพ่อสนั่น คุณพ่อสนั่นตอบกลับพ่อวิมล เพราะว่าไลฟ์มาก็บ่ทันได้ไลฟ์โดนปานใดเนาะ ถือว่าก็ขึ้นเร็วอยู่ เพราะว่าเฮ็ดจั่งใด เฮาก็อยากไปให้ทันหมู่เนาะ หมู่เพิ่นไปเบิดแล้วล่ะ หมู่เพิ่นก็ได้ อันนั้นเบิดแล้วล่ะ นางเอกมากมากเลย โอ้ย คิดถึงนางเอกเลยคุณแม่บุญมี คลิปก็บ่ได้ลงคลิปยาวบัดนี้ ไปลงแต่คลิปเรียวคลิปสั้นเนาะ ยายก็ลงตลอด แต่นาทีมันบ่ขึ้นเด้ ของยายหั่น ผู้เพิ่นรู้เด้ เพิ่นบอก เพิ่นบอกตลอดเด้ คุณวันเพ็ญตอบกับคุณแม่วรดา มาหาเนาะ อยู่เชียงใหม่พุ้นเด้ <laughs> อยู่เชียงใหม่เด้คุณสมัย มาหาเนาะ อยู่เชียงใหม่พุ้นเด้ <laughs> อยู่เชียงใหม่เด้คุณสมัย เนาะ เป็นเรื่องสุดวิสัย เพราะว่าแม่ย่าบ่เก่ง <laughs> แม่ย่าบ่เก่ง กินแลงพุ้น ทุ่มหนึ่ง คุณพ่อทองหลางตอบกลับแม่บุญมี พรหมมี สวัสดี จักเทื่อเลย <laughs> คันบ่ได้กินลาบอีสานก็สิไปกินหมกปลาซิวพุ้นล่ะเดี๋ยวนี้ <laughs> เนาะ ยายเลยมาเฮ็ดคือเพิ่นว่า เพิ่นบอกมาเฮ็ด จั่งขึ้นมาแหน่ เมื่อคืนครับ ขอให้คลิปคุณแม่แตกละ แม่บุญมี สวัสดีครับ แม่บุญมีเอ๋ย <laughs> แม่บุญมีแล้ว ของใดซั่นน่ะ สิเปิดบ้านแล้วร้อง <laughs> ร้องลำอยู่ เอ้ จ้าลูก แล้ววะ แล้วพ่อทองหลางแล้วก็ เพราะว่าไลฟ์มาก็บ่ทันได้ไลฟ์โดนปานใดเนาะ ถือว่าก็ขึ้นเร็วอยู่ พ่อทองหลางนี่ลาวนำหาแม่ของลูกบ่ทันเจอเด้ คุณจิรนันท์ คุณยืนด้วยลำแข้ง เปิดตาไว้ให้อยู่เด้อ ยาย <laughs> โอ้ย ขอบคุณหลายๆ แม่นๆ เปิดตา อันพอหิวข้าว อันเฮาบ่ปกติเนาะ เหงื่อออกย้อยเลยเด้ ในใจก็ได้ <laughs> เป็นคนเว้าดังอะนะ เฮือนหมอลงสีเนาะ คุณแม่ได้เร็วเนาะ ตอนแรกยายบ่ได้ไลฟ์เด้ อันลงแต่คลิปมันเลยบ่ได้เวลา ค่ะ คุณตาทองหลาง คุณวรดาก็ตอบคุณพ่อทองหลางเนาะ ค่ะ คุณตาทองหลาง คุณวรดาก็ตอบคุณพ่อทองหลางเนาะ ไหนเนาะ คุณภาษาอังกฤษเนาะ บัดนี้เนาะ สวัสดีนะจ๊ะ คุณภาษาอังกฤษ อันแนวอันร้องสารพันเสมอเนาะ ก็เลย วิมลมาแล้ว มาแล้ว คุณพ่อวิมล สวัสดีนะจ๊ะ คุณยืนด้วยลำแข้งต่อ เอ้ย <laughs> จะได้ไปเรียนวิชานำอยู่นี่ <laughs> คุณพ่อ คุณแม่พรทิพย์แล้วก็สวัสดี คุณสนั่นค่ะ แล้วว่า พ่อสนั่นดอกบัว สวัสดีค่ะ แล้วว่า แล้วก็ทักทายเนาะ เพิ่นก็ทัก เพิ่นขึ้นมาบอกว่า ให้ขึ้นไลฟ์ เออ เพิ่นบอกว่าให้อาจารย์สอน <laughs> สอนลูกศิษย์ <laughs> สอนลูกศิษย์เด้อ ลูกศิษย์ ลูกศิษย์ปึ๊บ ก็เงียบมาเลย ก็บ่เห็น บางยาฟ้าฮ้องเด้ ฮ้องคือสิเทลงนี่แหละ สวัสดีจ้า มากครับแม่ เจอกันอีกแล้ว คุณแม่วรดามา ลาวว่าเป็นเกียรติ ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะ เป็นเกียรติ ลาวขึ้นมาเด้ <laughs> ลาวไปดนแล้ว ลาวขึ้นมา คุณแม่บุญมีคือกันเดี๋ยวนี้ อันของข้อยก็บ่เห็นดวงตาเดี๋ยวนี้ เขาบ่เห็นหยังเด้ ข้อยก็ <laughs> ลูกชายทวงตลอดเด้ <laughs> ย้านแต่แม่บ่ไปหานางเอก นางเอกเพิ่นก็จักอยู่ไส <laughs> เนาะ เจ้าหยังล่ะมาเว้านำเพิ่น เฮาคือเว้าบ่เป็นว่าซั่น แต่เฮ็ดไปเฮ็ดมา ก็เว้าไปแหละเนาะ ก็แม่ก็เลยป้าน้อยมาหมก ทางบ้านนี่ เดี๋ยวนี้น้ำตึงอยู่อัน โอ้ เราสวัสดีลูกวันเพ็ญ โอ้ รู้จักกันบ่นี่ สวัสดีค่ะพ่อทองหลาง หาได้ ยายก็บ่เข้าใจอันนี้ละอีก ได้เร็วเนาะ ตอนแรกยายบ่ได้ไลฟ์เด้ อันลงแต่คลิปมันเลยบ่ได้เวลา มีโอกาสเฮาจั่งไปเที่ยวเชียงใหม่ เดี๋ยวมันสิมีดอกโอกาสเนาะ คนที่เธอชอบตอบกลับพ่อวิมล สวัสดีครับ แต่มันบ่ตรงกันบัดนี้ แต่จักสิถามไผเนาะ ก็บ่มีหม่องถาม <laughs> เพราะฉะนั้น เห็น อันพ่อทองหลางแล้วเป็นดวงใจของคุณ สว ไปทางใดก็ทักทายลาว โอ้ย เป็นพวงนำลาวเด้เนาะ คุณแม่ พ่อทองหลางลาวเป็นคนเก่งมากครับแม่ เจอกันอีกแล้ว คุณแม่วรดามา ลาวว่าเป็นเกียรติ ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะ เป็นเกียรติ สหัสพล ลาวว่า ลาวก็ทักทายคุณวรดา คุณแม่บุญมีเนาะ คุณแม่บุญ เพิ่นฮู้บอกเฮาเนาะ ยายบ่ค่อยรู้หยังเด้ รู้น้อย รู้กับบางครั้งก็ซับ สวัสดีจ้า สวัสดีนะจ๊ะ ยายก็มาตามหาเวลา เมื่อคืนครับ ขอให้คลิปคุณแม่แตกละ เห็นแล้ว คันตอบผิดก็ตอบใหม่ก็ได้ <laughs> คุณแม่บุญมีครับ ลูกคิดหาแต่เวลา คันบ่ตามก็บ่ได้แล้ว แต่บางคนเพิ่นบ่สนุกดอก แต่